สวัสดีครับทุกคนครับ หลังจากที่ว่าหมู่บ้าน อยู่บ้านมืดมือมื้อนี้ก็สิพาผู้เฒ่า พาคุณยายไป ทัศนศึกษา กาฬสินธุ์ มาทั้งคุณตาแล้วก็มาหมดครอบครัวล่ะบัดที่นี่ ก็สิไปกาฬสินธุ์ไปไปขอโชคขอลาภเพิ่นทั้ง อาจารย์นอตตี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เอ็มก็ตอนนี้ก็เพิ่งได้ออกบ้านมาได้ประมาณจัก สิบกว่านาทีแหละครับก็เพิ่งฮอดตัวเมืองสารคามเดี๋ยวก็อีกจัก ประมาณบ่น่าจะเกินชั่วโมงหนึ่งก็จะฮอดกาฬสินธุ์ แล้วก็ เอ็มบ่เคยไปจักทีครับพี่น้องส่วนมากก็สิ ก็สิเป็นผู้อื่นไปเนาะเฮาก็ เห็นแต่ใน ข่าวในหยังบัดนี้ อ่าช่วงว่าหัน คุณแม่แล้วก็คุณยายมีโอกาสได้ไปครับก่อน ก่อนวันที่สิบหกนั่นแหละครับ แล้วบัดที่นี่ก็ ก็ได้มาเนาะ ได้มาเอ็มก็เลยได้มา วันที่สิบหกว่าหันล่ะก็ได้ได้โชคครับได้โชคได้ลาภผู้ละ ผู้ละหยิบผู้ละน้อยเอาง่ายๆครับ ก็เลย บัดที่นี่หลังจากที่ว่ามันออกไปเมื่อวานเรียบร้อยแล้วก็เลยว่าสิพากันไป ไปแบบตั้งใจไปเลยบัดนี้ เอ็มก็เลยมีโอกาสได้ไปนำเพิ่นเที่ยแรกครับเอายังไงว่าเที่ยแรก บัดที่นี่ก็ก็สิไปเบิ่งกับตาครับ ไปเห็นกับตาได้ยินกับหู มันสิเป็นจังใดมาจังใดเนาะครับเนาะแล้วก็เอายังไงครับก็สิไปขอขอโชคขอลาภเพิ่นนั่นแหละเอายังไง บัดที่นี่ก็ เดี๋ยวเอ็มไปฮอดสถานที่แล้วเอ็มสิ อ่าถ่าย คลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันเป็นจังไดครับเอ็มกับเพิ่นเคยไปเนาะ เอาคลิปนี้ เดี๋ยวเอ็มขอขับรถก่อนเด้อพี่น้องนะเดี๋ยวจังไดเจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับคลิปหน้า ไปแค่นี้ก่อนนะเด้อพี่น้องเด้อ